วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะเรื่องราวการเปรียบเทียบค่ะ ระหว่างดาราหรือว่านักร้องตัวท็อปในเกาหลี กับนักกีฬาดังของเกาหลี คนเกาหลีเขามีมุมมองยังไงกันบ้าง โดยในเพจคอซีรีส์เกาหลีค่ะ เขาบอกว่าหนึ่งเหตุผลที่เกาหลีเนี่ยชอบทำซีรีส์ออกมาที่ตัวเอกเนี่ยเป็นนักกีฬาทีมชาติ เพราะว่าในสังคมเกาหลี เขาจะเชิดชูนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จเอาไว้ อยู่บนยอดพีระมิด เรียกว่าดังกว่าดาราซะอีกค่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดใครเคยดูหนังพวกเรื่อง ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด Run On หรือว่า Racket Boy จะมีอีกหลายอย่างเลยที่ในซีรีส์ส่วนใหญ่เนี่ยจะพูดถึงอาชีพนักกีฬาทีมชาติ เรียกว่าแบบอวยกันสุดๆ หรือว่าถ้าเกิดใครเคยดูพวกรายการ Variety หรือว่าพวกสื่อของเกาหลี ที่เวลามีนักกีฬาทีมชาติมาออกรายการ พิธีกรก็จะดูตื่นเต้นดีอกดีใจกันมาก ประหนึ่งว่าเจอคนดังของประเทศกันเลยทีเดียว เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยในสังคมเกาหลีไม่ได้เรียกแค่ว่าเทิดทูนนักกีฬาเท่านั้นนะคะ แต่เรียกว่านิยมมากๆจนคลั่งไคล้กันเลยทีเดียว บอกว่าเคยมีคนพูดค่ะ ว่าหากเปรียบเป็นห่วงโซ่อาหาร นักกีฬาเกาหลีที่ประสบความสำเร็จ เรียกว่าอยู่บนห่วงโซ่บนสุดเลย รองลงมาถึงจะเป็นนักแสดงภาพยนตร์ และรองลงมาก็จะเป็นพวกนักแสดงซีรีส์ แล้วรองลงมาถึงจะเป็นพวกศิลปินไอดอลค่ะ ยิ่งนักกีฬาเกาหลีคนไหนประสบความสำเร็จระดับโลกมาก คนเกาหลีก็จะยิ่งเทิดทูนสุดๆ ถึงกับว่านักกีฬาเนี่ยดังยิ่งกว่าพวกดาราไอดอลอีกนะคะ หรือแม้แต่ดังกว่าประธานาธิบดีซะอีก ยกตัวอย่างเช่นซงฮึนมิน ที่เป็นนักฟุตบอลเอเชียที่โด่งดังระดับโลก เก่งระดับเคยได้รางวัลดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แถมนิสัยก็ดีมากๆ จนทั่วโลกเนี่ยให้ฉายาเขาเอาไว้ว่า Nice Guy แถมหน้าตาก็ดีอีกต่างหาก และเขายังสร้างชื่อเสียงในเวทีโลกต่างๆอีกมากมาย ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเกาหลี โดยตอนนี้ค่ะซนฮึนมิน ถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ดังที่สุด เป็นขวัญใจมหาชนเบอร์หนึ่งของเกาหลี เปรียบเสมือนกับสมบัติแห่งชาติไปเลยค่ะ ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนรุมล้อม เป็นที่รักของคนเกาหลีทุกเพศทุกวัยเลย และที่สำคัญในเกาหลีก็จะมีภาพโฆษณาที่ซนฮึนมินเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เต็มมากมายไปหมดเลย เรียกว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็จะกลายเป็นไวรัลตลอด แม้แต่ดาราก็ยังเป็นแฟนคลับของเขาเลยค่ะ เรียกว่าถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆ เหมือนกับลิซ่าที่ดังแล้วก็เป็นที่รักในเมืองไทยนั่นเอง ให้ feel แบบนั้นเลย เขาบอกว่าซนฮึนมินเนี่ยสมัยก่อนก็จะเป็นเหมือนกับพักจีซอง อดีตนักบอลเอเชียที่ได้เล่นในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โด่งดังแล้วก็ทรงอิทธิพลมากๆ ถึงขั้นที่เกาหลีเนี่ยเอาชื่อของจีซองไปตั้งเป็นชื่อถนนเลยนะคะ แถมยังมีหนังสืออัตชีวประวัติของเขาที่ขายดีจนเป็น best seller ถึงแม้ว่าเขาจะเลิกเล่นกีฬาไปแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นขวัญใจมหาชนอยู่ เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลเกาหลีหลายๆคน และนอกจากนี้ก็ยังมีคิมยอนคยองที่เป็นกัปตันวอลเลย์บอล คนไทยหลายคนก็รู้จักเธอดีค่ะ เพราะว่าเป็นขวัญใจชาวเกาหลีอีกด้วย เป็นขวัญใจแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย และยังสนิทกับนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยมากๆ คือเก่งจนเป็นเดอะแบกของทีมไปเลย ตอนนี้เธอฮอตสุดๆเลยนะคะ สินค้าเกี่ยวกับเธอเนี่ยขายดิบขายดีมากๆ โดยคนไทยเรียกเธอว่ากัปตันคิมนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ในช่วงที่มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก นักกีฬาที่ได้รับเหรียญจากโอลิมปิก ก็เรียกว่าโด่งดังเป็นพิเศษ หลายๆคนถูกเชิญไปออกรายการมากมาย โดยเฉพาะนักกีฬายิงธนูค่ะ ที่กวาดเหรียญทองโอลิมปิกครบทุกประเภทเลย นอกจากนี้ก็ยังมีนักกีฬาคนอื่นๆด้วย เพราะว่านักกีฬาเกาหลีใต้ที่ได้เหรียญทองเนี่ยจะถูกทาบทามไปออกรายการมากมายเลยทีเดียวค่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องดีๆเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่านักกีฬาทุกคนจะโด่งดังแล้วได้อยู่บนยอดพีระมิดทุกคน ถ้าหากนักกีฬาคนไหนวางตัวไม่ดีแล้วก็ก็จะโดนคนในประเทศเนี่ยรุมด่าได้เลยทีเดียวค่ะ ถึงกับถูกแบนออกจากทีมชาติก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น มีนักฟุตบอลคนหนึ่ง เขาเคยมีประเด็นว่าแอบถ่ายแฟนเก่า หรือว่าคู่แฝดนักวอลเลย์บอลที่มีประเด็นบูลลี่นั่นเอง การที่จะถูกยกให้ไปอยู่บนยอดพีระมิดได้ต้องเก่งมากๆ แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีสุดๆ ยกตัวอย่างหลายๆคนที่นอกจากมีฝีมือดีแล้ว ยังสร้างชื่อเสียงให้กับเกาหลีในระดับโลกอีกด้วย เพราะฉะนั้นเขาเหล่านั้นจะต้องมีภาพลักษณ์และมีนิสัยที่ดีอีกด้วย ยิ่งประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับชาติตัวเองมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งถูกยกยอให้อยู่บนยอดพีระมิดที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆ และถ้านักกีฬาคนนั้นหน้าตาดีด้วยแล้วก็ภาพลักษณ์ก็จะยิ่งดีไปใหญ่เลยค่ะ ยิ่งฮอตยิ่งปัง ถึงแม้ว่าจะเลิกเล่นกีฬาไปแล้ว แต่ว่าตำนานความยิ่งใหญ่ที่พวกเขาเคยสร้างเอาไว้ให้กับเกาหลี ก็จะยังถูกกล่าวขานตลอดไป เรียกว่าเป็นขวัญใจมหาชนที่ยืนอยู่บนยอดพีระมิดได้อย่างยาวนาน แต่ว่ากว่าจะมีวันที่โด่งดัง นักกีฬาเกาหลีก็ต้องผ่านอะไรไปเยอะมากๆ ต้องฝึกฝนหนักอยู่นานหลายปี เสียสละชีวิตส่วนตัว และภายในสมาคมบางสมาคม ก็จะมีพวกนักกีฬาขาใหญ่ คอยกดขี่นักกีฬาด้วยกันค่ะ โดยนักกีฬาเกาหลีต้องผ่านความกดดันและก็ความยากลำบากมากมาย ยิ่งเกาหลีเป็นประเทศที่ถือว่าฝึกโหดมากๆ แล้วก็มีความเข้มงวดมาก ความกดดันเนี่ยเรียกว่าสุดๆ ประชาชนบางคนก็เรียกหาชัยชนะจนบ้าคลั่ง ทำให้นักกีฬาคนไหนยิ่งดังมาก ก็จะยิ่งถูกคาดหวังเอาไว้สูง ยกตัวอย่างซนฮึนมิน ก่อนที่เขาจะโด่งดังเป็นซูเปอร์สตาร์แบบนี้ ก็เคยโดนพวกแฟนกีฬาสติไม่ดีปาไข่ใส่เขามาแล้ว ตอนที่แข่งขันฟุตบอลแพ้ แต่ว่าในปัจจุบัน น่าจะไม่มีใครกล้าปาไข่ใส่แล้ว เพราะว่าตอนนี้ซนฮึงมินกลายเป็นลูกรักของคนเกาหลีเกือบทั้งชาติ เรียกว่าคนเกาหลีเนี่ยหวงแหนยิ่งกว่าไข่ในหินซะอีก เพราะฉะนั้นถ้าใครไปปาไข่ใส่แล้วก็อาจจะโดนรุมสาปได้เลยค่ะ และนอกจากนี้การที่นักกีฬาเกาหลีจะประสบความสำเร็จได้ ต้องใช้ความอดทนที่ค่อนข้างสูง ถึงแม้จะเป็นอาชีพที่เหนื่อยยาก แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอาชีพที่เด็กเกาหลีใฝ่ฝันอยากจะทำมากที่สุด เพราะว่าถ้าหากประสบความสำเร็จขึ้นมา จะเป็นอาชีพที่ถือว่ามีหน้ามีตาในสังคม รายได้ก็ดี และยังมีสวัสดิการที่ดีอีกด้วย โดยเฉพาะนักกีฬาชาย ถ้าคว้าเหรียญโอลิมปิก หรือว่าเหรียญทองเอเชียนเกมส์ให้กับเกาหลี ก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการฝึกทหาร จากต้องฝึก สอง ปี ก็จะถูกลดเหลือแค่ฝึกเพียงแค่ สาม สัปดาห์เท่านั้น เพราะว่าเขาบอกว่าเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่เห็นคุณค่าของนักกีฬามากๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ต่างสนับสนุนวงการกีฬา มีศูนย์กีฬา มีหมู่บ้านนักกีฬาที่ใหญ่โต มีอุปกรณ์ที่เพียบพร้อม มีโภชนาการ มีวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดีมากๆ เพราะว่ากระตือรือร้นให้นักกีฬาเนี่ยก้าวสู่เวทีโลกอยู่เสมอ แม้แต่ในอุตสาหกรรมหนังซีรีส์เกาหลี ก็เรียกว่ายังสร้างซีรีส์เกี่ยวกับกีฬา หรือว่ามีตัวเอกที่เป็นนักกีฬาบ่อยๆ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่มีความใฝ่ฝันจะเป็นนักกีฬานั่นเอง โดยมีบางคนนะคะมาคอมเมนต์บอกว่ามีหน้าล่ะตอนแข่งโอลิมปิกเนี่ยมีนักกีฬาเกาหลีมาซ้อม ตอนนั้นจะมีห้องที่แบบยืดเส้นยืดสายหลังจากออกกำลังกายเสร็จ ห้องเนี้ยจริงๆไม่ใช่ห้องส่วนตัวของนักกีฬา แต่เป็นห้องส่วนรวมที่ทุกคนนี่ใช้ได้ ก็มีนักกีฬาเกาหลีเนี่ยเข้ามาแล้วก็โวยวาย เดินสวนทางแบบชนไหล่เลย แล้วก็ไม่มีการพูดขอโทษสักคำ แถมมองสายตาเหมือนกับแบบมาเดินชนทำไมเนี่ย มองเหยียดมากๆ ทั้งที่ไม่ใช่ประเทศของตัวเองเลย แล้วก็ไม่ได้เดินชนคนเดียวด้วยนะ เดินชนไหล่อีกคนหนึ่งด้วย มีคนอื่นเนี่ยเขาด่ากลับไปเลย โดยมีคนมาบอกนะคะ ว่าคนเกาหลีเนี่ยสันดานเขาเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ คนไทยไปเกาหลีหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าที่เกาหลีเนี่ยการที่เดินชนกันเขาไม่ได้สนใจเลย แล้วก็ไม่มีการกล่าวคำขอโทษด้วย มีแต่คนไทยนี่แหละ ชอบไปกรี๊ดคนเกาหลีเอง บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าไม่ใช่แค่นักกีฬาตัวท็อปเท่านั้นนะ คนเกาหลีปกติก็เดินชนกันแบบไม่สนใจอยู่แล้ว เรียกว่าเป็นความเคยชินของเขาเลย ตอนไปเที่ยวเกาหลีแล้วก็โดนเดินชนแหลกเลย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเคยมีหลายเหตุการณ์นะ มีนักกีฬาที่ไปอยู่ที่แคนาดา เขาบอกว่าเคยเจอคนเกาหลีเนี่ยมองเหยียดด้วย เพราะว่าคนนั้นเขาเป็นลูกครึ่งเอเชีย บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าคนเกาหลีที่ได้ดีอ่ะนักกีฬาจะต้องอยู่บนยอดพีระมิดเท่านั้นแหละ ส่วนอีกเป็นร้อยเป็นพันที่ไปไม่ถึง ก็ไม่มีใครเหลียวแล ทั้งๆที่ฝีมือเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ ดูสิยกตัวอย่างโค้ชเช พอไม่ติดทีมชาติเขาก็ไม่มีที่ยืน จนต้องออกมาหากินนอกประเทศนี่แหละ ทั้งๆว่ามีฝีมือดีเหมือนกัน